สวัสดีค่ะ พี่ต้อยนะคะ นี่ พี่ต้อยพามา ดูทุ่งนานกเต็มเลยค่ะนะคะ นกเต็มทุ่งนาเลย ขยับมาใกล้หน่อย ลมเย็นค่ะ เดินรับลมออกกำลังกายตอนเย็น ไถนาทำเทือกเตรียมหว่านข้าวกันอีกแล้วนะคะ ดูนก อันนี้ไม่ใช่นกกระยางนะ เป็นนกตัวใหญ่ๆนกปากห่าง เดี๋ยวพี่ต้อยพาดูนก ตัวใหญ่ค่ะ ลมแรง ไถนาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน กลางวันร้อนมากนะคะ ฝนตกไปเมื่อวันก่อน แต่ว่ากลางวันก็ร้อนจริงๆมันร้อนฝนนะมันอ้าวฝน โบราณเขาบอกมันอ้าวฝน ไม่เจอน้องเต่าเลย ดูน้ำนี่ ใสค่ะเนี่ยค่ะ ปล่อยน้ำเข้านาแหนก็มาด้วยนะ แต่ถามว่ามีปลาไหมมีนะปลาหมอ ปลา ปลากระดี่ ปลาตัวใหญ่ก็มีแต่เขากักไว้อยู่ ไปส่องนกใกล้ๆกัน อุ้ยบินแล้วอ่ะ นี่ค่ะ ไถนาแล้วบินแล้วนก อืมแหนเยอะเลยค่ะ ดู นั่งดูน้ำสบายตาดีเย็น แหนมันก็มากับน้ำนี่แหละ ดูก่อนพี่ต้อยช้อนมาดู ต้นนี้ใหญ่ เดี๋ยวก็ปล่อยลงคืนเหมือนเดิม แต่ดูที่จอกเขาก็ขายกันนะ เป็นต้นพี่ต้อยเห็น จอกอะ่ะ <laughs> มีขายนะตามร้านขายต้นไม้ ดอกจอกอะ่ะ ต้นจอก โอ้ยรถเสียงดังเลย มอเตอร์ไซค์นี่ค่ะนก นกปากห่างเยอะ ลมเย็นสบายค่ะ สูดอากาศ นกก็ยืนในน้ำ ยังไม่กลับ <laughs> ห้าโมงกว่านะคะ ค่ะ คลิปสั้นๆ ดูแลสุขภาพกันนะคะ พามารับลมทุ่งนา นะคะ เราจะสู้โควิดไปด้วยกัน ไม่ประมาทการอย่าตก เดี๋ยวทุกคนประเทศเราก็ อ่า เราแต่ก็ต้องป้องกันนะคะ นะคะ โควิด อยู่รอบตัวเรานะคะ ดูแลคนที่เรารัก ดูแลตัวเอง ส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ ขอบคุณค่ะ บาย ให้ดูนก เขายืนกันเป็นกลุ่มๆอ่ะเนี่ย เนี่ย ตรงนี้ก็เยอะ เขาเป็นนกตัวใหญ่อ่ะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บาย จุ๊บจุ๊บ สวัสดีค่ะ